สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวแป้งครับ
แป้งของอะไรครับ
ของ
กิฟอะไร
กิฟฟารีน
อ่า
จะมีแป้งมาลายนะครับ
แป้งมาลาย แป้งกิฟฟี่
เจฟฟี่
ฟาร์ม
ฟาร์ม
หอมไหมลูก
หอมครับ
<laughs> อ่ะ แป้งกิฟฟี่ฟาร์มนะคะ วันนี้แม่ตาลนะคะก็จะมารีวิว แป้งกิฟฟี่ฟาร์ม ความแตกต่างระหว่างแป้งกิฟฟี่ฟาร์มกับแป้งทั่วไป เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้คือเนื้อแป้งของกิฟฟี่ฟาร์ม เข้ามาใกล้ๆ
ทำมาจากม้าลาย
เข้ามาใกล้ๆ ทำมาจากม้าลายเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะ เนื้อแป้งนะคะ มันจะเป็นเนื้อแป้งที่ไม่ฟุ้งนะคะ
นี่ครับ
ไม่ฟุ้งกระจายเหมือนแป้งตลาดทั่วไป เดี๋ยวขยี้ให้ดูเลย
แล้วก็
ไม่ฟุ้งกระจายเยอะนะคะ
แล้วก็ไม่ ไม่เข้าไม่
ไม่ฟุ้งกระจายเลย
ไม่มีเนื้อนะครับ
ใช่
ดูครับ
อ่า หอมไหมอ่ะหอมไหม
ทำได้ตลอด
อ่า
หอมครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม อ่ะ เลยมั่นใจได้นะคะ ว่าแป้งกิฟฟี่ฟาร์มของเรานะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆแน่นอน ไม่ฟุ้งเข้าไปข้างในไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้แน่นอน โอเค อ่ะ ไหน รีวิวแป้งกิฟฟี่ฟาร์ม
กิฟฟี่ฟาร์มนะครับ ในเนื้อแป้งนะครับ มันจะไม่อันตรายกับตัวเรานะครับ เพราะมันมี บอกว่า กันเชื้อโรคที่เข้าไปได้ครับ
อ่ะ กิฟฟี่ฟาร์มสนใจสั่งซื้อสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
กิฟฟารีนครับ
กิฟฟารีนที่เพจของ กิฟฟารีน by ตูมตามอะไร
ไป ลูกตา
ชอป
ช้อปปิ้ง
อ่า Shopee ตูมตามช๊อปนะคะ
เออ
หรือกดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะคะ
อย่าลืมกด
วันนี้ขออนุญาต อ๋ออย่าลืมกด อย่าลืมกดอะไร
แล้วก็ลืมกดใน YouTube ด้วยนะครับ
อ่าอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
และก็ไปกด YouTube ได้ด้วยนะครับ
อ่า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย